อย่างนี้ให้ดีนะนักเรียนตอนเรียนน่ะนั่งแล้วเอากระดาษอย่างเงี้ยก็คล้องที่ที่ข้างหลังเนี่ยแล้วก็จุดไฟโอ้โหมันดู
อา โอ้โฮมัน <chuckles> แต่ส่วนใหญ่นี่ เพื่อนถ้าไปถ่ายอุจจาระไง
เออ
ก็จะเอาหนังสือพิมพ์ไปกอง ๆ ไว้แล้วก็จุดแล้วก็โยนเข้าไป
เออเออ
เหรอ โอ้โห เหรอเหรอ
<laughs> มันมากเลย
โอ้โห
เล่นกันเลยโอ้โห
เล่นกัน
สนุกมากเลยนะ
ใช่เรียนตึกหนึ่งต้องไปถ่ายตึก
โหดมากนะชอบนะสิครับ
หก นะครับ
เหรอฮะโอ้
ครับอ่ะ
โอ้โฮ
โห
มาริโอบาโลเตลลี่ก็
แกเพี้ยนนะ Balotelli เนี่ย
ไปอยู่ไปอยู่
มาอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เข้าระบบแล้ว
อืม
ย้ายไปอยู่ทีมอะไรเนี่ยยังไม่บอกเลยนะ
ก็ ไปอยู่มิลาน
มิลาน มิลาน
นะฮะ
มิลานนะ
ครับผม
อืม
กลับไปที่เดิม
ก็
ใช่แกอยู่มาหมดแล้วนะ
ถือว่า
อินเตอร์กับมิลานเนี่ย
ใช่ใช่
สองทีมเลย
เออ
ก็ถือว่าเป็นเอ่อลีกที่เข้ากับสไตล์เขาที่จะแอ๊กแอ๊กหน่อยช้าๆ
ช้า ๆ
อื
อืดอาดจับบอลเนี่ยก
เออ
ม
ว่าจะ
อืม
ส่งกว่าจะยิงกว่าจะเลี้ยง
แกไม่ได้สนใจอะไรเลยนะจะย้ายไปไหนแกก็ไปนะ
ไปนะครับ
อืม
อ่ะอืมอ้าว
แกเคยโดน Francesco Totti เนี่ย ไล่เตะแบบด้วยความหมั่นไส้แกอะ
โอ
อืม
เตะแบบดื้อ
้
ๆ เลยอะ Totti แบบฟิวส์
เหรอ
อืม
ขาดอะคือ
อืม
หมั่นไส้เนี่ยวิ่งเข้าไปเตะ
เหรอ
ปั้ง เข้าไปเลย
ครับ
เหรอ
โอ้ โอ้นะ
อื
ฮะ
ม
อ่ะส่วนผู้รักษาประตูหงแดงครับ
อืม
คุณประมง
ซิมงครับ
ซิมงชิโนเร่
โอ้ประมง อยู่อยู่เอ่อมหาลัยเกษตรใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับไปไปมามาเนี่ย
ครับ
ครับ
แกได้สถิติแบบคลีนชีตนะ
โอ
อื้อฮือ
ครับสูงสุดเล้ยเป็นเบอร์หนึ่งนะ
ใช่นะครับ
คลีนชีตเนี่ยสะอาดไม่เคยเปื้อนมาก่อนเลย
นะฮะ อ่า
อา
ไม่เคยตกพื้นนะฮะ
ใช่ ฮะ
ภาษาดี
อืม
โอ้แต่ถ้า
คลีนชีตนะฮะ
จะไปอินโด <chuckles> อิน
บูชิตนี่ไม่ได้บูชิต
เอ่อไม่ใช่
บูชีตนี่ไม่ได้ฮะ
ครับ อินโดใช่ไหม
อืม
อิน
ครับ
เอออินโดใช่ไหม
โด
ใช่แม่นี่บาหลีเขาก็มีภูเขาอยู่แล้วไม่ขึ้นไปที่เราไปดอนถ้าไปดำน้ำบาหลีอ่ะรีสอร์ทเราอยู่
ครับ
มันมันมันข้างบนมันไม่ได้มีเหมืองไอ้นี่มันจะมีเหมืองเหมืองกำมะถัน
เนี่ยเป็นภูเขา โอ้ นะ
คือเหมือนกับว่าขึ้นไปแล้วมองเห็น
นี่
ใช่
อ๋อ
คราวแล้วเนี่ย
อืม
เขาจะขึ้นภูเขาอีกวันหนึ่งไงแกกลับก่อน
ไม่
ไอ้ปากป่องมันกว้างมากเลยนะ
ไม่ อันนี้ไปกี่วัน
แกขึ้น
เดี๋ยวก่อน
เออยังไม่รู้เลยว่าไป
ยังไม่รู้อ่ะ
ฮะ
กลับก่อนแน่เลยดูแล้ว ขึ้นไปวันแรก โอ๊ย ไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า
จะบ้าเหรอไปก็ตีนเขาก็โอ้ยพวกเองขึ้นไปเองเออะเดี๋ยวข้ารออยู่ข้างล่างนี่แหละ
อ่ะ แล้วปกติเนี่ยเราก็เป็นห่วงนะ
อืม ครับ
อืม
เพราะว่าปกติเขาควรจะไปหน้าหนาวหน่อยปลายปีนะ
อาใช่ใช่ๆโอ้โ
แกไปหน้าฝนเลย
ไม่ safe ไง
ฮ
safe คือคนน้อยไงถูกถูกหน้านี้
หน้าก็น้อย
เหรอโอ้โฮอินโดน่าอินโดน่า
เออขี้เหนียวด้วยไงอยากเที่ยวแต่ขี้เหนียว
อินโดน่ากลัวด้วยช่วงนี้
โอ้เป็นห่วงมากเลยนะ
นะ
มันจะไหวไหมเนี่ยไอ้พวกกลุ่มแกเนี่ย
อือ ๆ
อ่ะอารอนเลมซี่เนี่ยแกยั่วมากแกยิงประตูเข้าอ่ะ
นะ เออชื่ออะไรฮะ อาอารอมเลมซี่ฮะ
ขออีกที
อารมณ์เหรอไม่ใช่อารมณ์นะ
อารอนอารอนอารอน
อารอนเลมซี่
อาอาไอพูดถูกแล้วยังทักให้ผิดอีก
เอายังไงต่อ
ทีทักทักให้มัน
เครียด เครียด เครียด
มั่นใจหน่อยดิ
ทัก
เออ
มาทัก
กลับมามุกกลับอีกที
อ๋อปวดหัวมากเลยนึกว่าทักถูก
มุก มุกกลับไงเออแก
อา
แกมั่นใจมากเลย
แกแกก็ไม่เคยมั่นใจ
เราก็เฮ้ยมันมาจากไหนวะ
เริ่มเสียว
ผิด
อ่ะ
ผิดหรือ
อ้าวโชค
อ้าว
เปล่าวะ
ดีมากบีมาเข้าข้างพี่พี่เลยกลับทันแล้วยังไงแกยิงประตู
เหรอแล้วไง
เออ
อ้าว
เหรอ
เราไม่ดูแน่เลย
เออ ยิงประตู
ยิง ยิง
ยิงเข้า
ลิเวอร์พูล
เออ
ไม่ได้ประตู
ไม่ล้ำแต่กรรมการไลน์แมนชูก่อน
อ๋
อื
เออ
ออะไรอ่ะ
มแล้วแกว่าไง
แกบอกรู้จักหนอมไหม
อืม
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 อ้าว
อ้าวไม่ใช่นะแกชูปุ๊บแล้วแกก็บอกว่า
เหรอ
ควรจะใช้ให้มันเคลียร์แล้วตอนนี้ อืมต้อง
อืม
อืม
มีกับการเอ่อจัดระบบใหม่
ครับ
คือลิเวอร์พูลเนี่ยเขา
เออ
ล้ำหน้าแต่ได้แต่เวลาโดนยิงกับไอ้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้
อ่า ไม่ได้เอ
ไม่ได้เออสองนัดนะครับ
นะฮะถือว่าเป็นบวกสองเลยนะ
อ พอพอตอนแก
โอ้
หกคะแนน
ยิงได้โดยล้ำหน้าเนี่ยแกไม่มาเรียกร้อง
อืม
เออ
เออ
อ่า
นะฮะ
แต่ก็ยิงไม่ได้นี่เรียกเรียกร้องเลยนะ
โอ้ใช่
บ่นเลย
งง
วันนั้นเนี่ยเอ่อแฟนคลับเพื่อนผมเองนะเป็นแฟนคลับพี่เขา
อืม อ่า
อ๋อ
นะฮะอยู่นครปฐม
เออ
คนหนึ่งบอกว่าโอ้ชอบมากเลยที่แกบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่กรรมการพลาด
อืม
เออ
และไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่มันจะพลาดอีก
อืม
เออ
โอ้นี่บอก
โอ้โหคม
อืม
โอ้เขาบอกว่าคม
มากเลย
เออ
มากเลย
คม
โอ
เออ
จริงๆเลยแฟนคลับเขาเป็นใครฮะ
้นะครับ เป็นแบบอืมตัวเองอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนผม
อ้าว ก็นี่วงการแบดมินตันเหมือนกันนะ
เออครับครับ
และ
เดี๋ยวนี้เนี่ยมันแข่งขันกันสูง
อืม
อืม
ไลแมนบางทีเนี่ยนั่งเหม่อลอยเอ๊ะเอ้ย
หลับฮะ เหรอ
เอ๊ะ
เหรอโอ้
เหรอโอ้มี
เอา
อ๋อ
งี้ด้วย
มีปิดปากด้วยเหรอ
มีปิดปากคือปิดคือไม่รู้
เหรออ๋อ
อ๋อ
รู้คือไม่รู้
เฮ้ยแล้วจ้างไปไลน์แมนทำไมฮะ
พี่ถ้างั้นนะ
แล้วก็เอ่อไอ้นี่กรรมการ
อืมอืม
ไลแมนไงแ
ครับ
อืม
ต่มันมีกรรมการที่แกไปนั่งเก้าอี้สูงๆ
กรรมการบน
เออเออ
ผู้ชี้ขาดแกก็
อ่าอ่า
อ้าว
เหรอ
เออ
มันเร็วบางที
พอจะถามพอจะถามไลน์แมนเลยแบบโอ้เอ้าเฮ้ยก็จ้างมึงมาพูดกัน
พี่ อันนี้ เอางี้ก็ได้แบบมาลัยไทยรัฐเอาผ้าคาดตาย <laughs> ไม่ต้องมา
อันนี้เทศแล้วฮะ
เหรออ้าว
ถ้าแค่นี้ฮะเทศแล้วฮะ
โอ้
ก็บางทีเนี่ย
อืม
ก็มีการประท้วงอะไรวุ่นวายตอนนี้เนี่ยไปดูอยู่วงการแบดมินตันรู้เลย
โอ้ไม่ดีนะ
ต้องต้อง
ไม่งั้นมันไม่ดีไม่ดีหรอกเด็กเด็กอะไม่รู้เรื่องอะผู้ใหญ่มาทำอย่างเงี้ยทำทำร้ายเด็ก
ไม่
ต้องมี
นะ
ไม่เดี๋ยว
ต้องมี challenge น่ะ
เดี๋ยวนี้มันมันมันมือมันใกล้เคียงกันเวลาแข่ง
เออ แล้ว แต่บ้านเรามีไหม
อ๋อ
รอบรอบลึก
อย่าง รอบลึกๆอย่างทัวร์นาเมนต์ของเยาวชนนี่มี
ๆไม่มีไม่มีไม่มี
มีแบบ
ไม่มีของอายอะไรอย่างเงี้ยนะ
challenge มันแพง
เออเหรอ
ค่าใช้จ่ายมันแพง
อืมโอ้ใช่ใช่
อ๋
นะฮะ
กองตัวมันหลายหลายตังค์นะเป็น
อ
เออ
เออเออเออ
แสนขึ้นนะฮะ
นะฮะ อ่ะก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปส่วนเชลซีตอนนี้ครับจะได้
ครับ
ครับ
ตัวป็อกบาหรือไม่รวมถึงกองหลังดาวรุ่ง
จอห์นสโตน
ฮะ
จอห์นสโตนที่จะมาแทนจอห์นเทอร์รี่เนี่ยหรือเปล่า
ไอ้จอห์นสโตนเขาก็บอกว่าไม่ขายนะ
ครับ
มื
แต่จอห์นสโตนประกาศเองแล้ว
อ
เหรอ
ขอย้าย
เอ้า
ขึ้นทะเบียนขอย้ายแล้ว
อืมขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียน
เหรอ
คือ
แล้วตั้งนานมันไม่ย้ายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้จบแล้วครับ
ว่าน่าจะมา
พรุ่งนี้เอ่อตลาดปิดตอนเที่ยงคืน
เพราะว่ามัน คืนหมาหอนแล้วนะ
พรุ่งนี้ตลาดปิดเที่ยงคืน
อืม
คือมาแนวนี้เนี่ย
ตลาดรถไฟ
ไม่ใช่
มาแน่ มาแน่
เหรอ
นะฮะ
แกไม่ได้ไปแน่เลย
ตลาดจะบ้าเหรอแถวบ้านเนี่ยโอ้
เคยไหม
เหรอ
โหรำคาญมากเลย
โอ้
โอ้ติด
ไปย้าย
รถติด
มากเลย
มา
อืม
ติดมากเลยนะ
เรียบทางด่วนรามอินทรานะ
ใช่ใช่
เหรอ
โอ้ มาสร้างปัญหา
แล้วมีอะไรตรงนั้นเขาขายอะไร
ก็ไม่มีมันก็ไปเดินเนี่ย
ก็รถไฟไงตลาดรถไฟก็ขายรถไฟสิครับ
อืม
เอออ้าว
จะบ้าแล้วใครจะซื้อกลับมา
เออ
อืม
ฮะ
โอ้
อ่ะ
อืม
โหคนเยอะมากแล้วทำรถติดเยอะจริง
เออ
รถติด
รถติดรถติด
อืมอืม
มันโค้งพอดี
อ่า
อืมอืม
อะนะ
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องของเอ่อปอกบา
อืม ก็แกบอกตลาดรถ
ก็ก็จอห์นสโตนเนี่ยมาไหม แต่ก็
มาล้านเปอร์เซ็นต์
คือตอนที่เขาเล่นอยู่ทีมเขาก็ดูไม่เท่าไหร่นะ
เฮ้ย
เก่งเก่ง
แต่ถ้าเกิดย้ายมานี่น่าจะดีนะ
คือแกมาคู่กับเทอร์รี่ไง
เด็กคือมันดีอยู่แล้วมันเด็ก
เออเออเออ
รูปร่างก็ดีแล้วก็
สูงยาวเข่าดีนะ
ก็การอ่านเกมการตัดเกมลูกโด่งลูกอะไรก็ดี
อื
อืม
ดีมากนะครับไม่งั้น
ดีมากครับโตเล่นดีครับ
ม
อ่า
เล่นดีมาสามฤดูกาลติดละเก่งเก่งเด็ก
อืมอ่า
อืม
ลองดูนะครับแล้วก็เอ่อมาที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของเราเลย
คนนี้เก่ง
ครับ
นะครับก็เมื่อวานเตะกันระเบิดเทิงเทิดแต่วันนี้เนี่ยกำลังเตะอยู่
นี่กำลังเตะอยู่ อ่า ครับ
ก็สวอนซีแมนยู
นะครับ
อ่า
อ่า
ไม่ต้องมาดู
แมนยู
ฮะ
ดูเรา
ชนะแน่นอน
อ่า
แมนยูชนะเหรอ
แมนยูแบเบอร์
เหรอ
โอ
เฮ้ยเวนรูนี่เพิ่งยิงแฮตทริกเนี่ยรับรองได้วันนี้เนี่ย
้ โหไปเจอ
ฝืด
คนมาเชียร์แมนยูกันแต่ว่าจะ
ทีม อู้ไปเจอทีมอย่างนั้นเจอทีมงั้นจะนับแฮตทริกอีกเหรอ
จะฝืดจะฝืด
โอ้โธ
เออ่
อ่า
อืม
โอ้ผมกระดกเยอะเลยช่วงนี้
โอ้โหอิจฉาแกนะ
โอ้โหนะ
เออก็โดนไปล้านเจ็ดเลยพี่
แต่ว่า โดยแล้วไปเสริมก็เหรอ
ก็ไอ้ครั้งนั้นน่ะเขาว่าเขาบอกว่ามันมีวิตามินที่ต่อเนื่อง
อื
แล้วมันไม่ได้เกิดผลภายในหนึ่งปี
ม เออ
มันบอกเหมือนว่าเข้าไปแล้วมันปลูกถ่าย
อ๋อ
โอ
อวัยวะประมาณอย่างเงี้ย
้เหรอ
แล้วเดี๋ยวนี้
แต่มันเป็นปลูกถ่ายเส้นผมอ่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องมือคนจิ้มนะ มันมีเหมือนกับหมวกกันน็อกอะเอาใส่ปึ๊ก
ว่า
เออ
แล้วมันก็
เออ
แล้วก็เลือกเอาเลย
ทุบทีเดียวเลยตึ๊ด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 
โอ้
แล้ว
แล้วก็ออกแค่นี้เสร็จเลย
ออกมานี่เลือดท่วมหัวเลย
ไม่ตายตั้งแต่นาทีแรกแล้วเลยกัน
<laughs> สมองไหลออกมา
ทีเดียวจบ
พี่ดูหนังเยอะป่ะเนี่ย
ทีเดียวจบเลย
เขาค่อยๆจิ้ม
เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องเป็น
โอ
โอ้โหมาเป็นเครื่อง
ใช้แบบ
้
จักรมันเจ็บ
เป็นเครื่องจักรโดยแบบ
อ่าฮะ
คนที่ทำล่าสุดดินมาฮามัน
อืม
อืม
ไปทำแบบเดียวกับลูนี่เลย
อืม
เหรอ
ก็คืออย่างที่พี่สมชายบอกครับคุมเข้าไปเลย
อ่า เออ
แล้วจิ้มอ่ะ
ตึ๊ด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 
เออ
แล้วหมอถามเลย
เจ็บไหม
เออ
รู้สึกยังไงบ้าง เจ็บหรือเปล่า
ไอ้มึงก็โดนเองดิ ดิดมามันบอกมึงมึงลองมาเองดิ
นี่ป้ามัน คือพูดไม่ออกเลยสลบแล้วเจ็บจนสลบเลย
ยืมฉีดยาชาเขาบอกว่าต้องใช้ยาชาเยอะมาก
สลบเลย ใช่ใช่
ฉีดเข้าไปเลย
อืม
ไม่เสียว
ถ้าเกิดจิ้มอย่างเงี้ยมันนานไงมันจะเจ็บกว่า
มันมีหนึ่งแถมหนึ่งไหมโปรโมชั่น
อืม
เขาเขาจะมีเอ่อห้ากอแถมหนึ่งกอ
โอ้
นะฮะ
โอ้โห
อ่ะ อ้าว
เป็นล้านอ่ะ
ครับ
พอละ
เลย
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีกว่า
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวกลับมาช่วง
Inside Thailand
เออรอนานเหลือเกิน
โอ้เกือบไปแล้ว นะ